นะครับ มีแค่สามตัวนะครับ คือล่าง แถวนี้ บนแถวนี้นะครับ
เดี๋ยวลุงใจก็วงไปเลย
จะบ่วงจังไหนมันก็ดีแล้วนี่ มันมีของมันนะ ตัวนี้ก็มีละ
งวดนี้เหมือนมีติดศูนย์นะลุง
อืมมันติดศูนย์
อืม
งวดนี้
แต่คู่เน้นๆจับให้สักสองตัวบนเน้นๆเลย
สองตัวบนเนาะ
เดี๋ยวค่อยตัด
สองตัวบนนี่แหละสามตัวบนสองตัวบนในแถวนี้
นี่ก่อน ที่มาก่อน อันนี้สูตร อะไรปลานินทองบ่
ป้านำโชคส่วนนี้
ปลานำโชค
อ่าสูตรป้านำโชคนะครับ
<laughs> ครับท่านผู้ชม อืม จะในส่วนของเลขเจ็ดหลักลุงล่ะ
เจ็ดหลักนี่นะครับย้ำเลยนะครับ
อืม อ่า ไม่ต้องนี่แหละ
บริรอนะครับ
มีรีรอ ชุด วี พี ครับ
เดี๋ยวเอาศูนย์มาใส่นี่ก็ได้นะครับ หรือใส่ทั้งหน้าก็ได้เนาะเอามาใส่ทั้งหน้าก็ได้ศูนย์ก็ได้
อ่าเติมให้แล้ว อ่า ไม่ชัดเลย
มีสองมีห้ามีแปด สองห้าแปดนะครับ หนึ่ง มีสี่มีเจ็ดมีศูนย์
ครับ
เอาศูนย์เป็นตัวรองเอาตัวรองมาใส่กับแปดนะครับ ให้มันอยู่หน้าก็ได้อยู่หลังก็ได้นะครับเพราะว่าแปดนี่มันมันมากมันเป็นหลักหน่วยนะครับ แปดจะอยู่หลักหน่วยสามอยู่หลักหน่วยนะครับ
ครับ
สูตรนี้สามจะเป็นหลักหน่วยกับแปดแปดเป็นหลักหน่วยสามเป็นหลักหน่วย นะ ให้สอง ห้าแปดนะครับ สองห้าแปด เรียกว่าสองศูนย์แปด ห้าสองสองห้าครับ เอาศูนย์ออกจากตัวรองมาใส่เป็นกับตัวตัวรองตัวดีตัวเด่นนะครับ เอาตัวรองมาใส่ตัวเด่นตัวดีร่วมกันนะครับ ก็เลยขีดให้นะครับเด่นๆนะครับ ก็คือสิซื้อบ่ยากเนาะ
ไม่ชัด
สิเอามาอยู่นี่ก็ได้ครับนี่ ศูนย์
ไม่ชัด
เน้นบนนะครับสูตรเก่าโต้นี่เน้นบนนะครับ
ครับ
นี่เน้นล่างนะครับ จำไว้ครับสลับซื้อสลับได้เลยครับ ซื้อได้เลยนะครับสลับกันได้เลยครับ สลับกันเอานะครับมีแค่สามตัวนี่ครับ สูตรนี้
ถ้าชอบจริงคือแปดใช่ไหมลุง
เด่นแปดครับเด่น นี่ตัวร่องนะครับ ร่องสองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวร่องสูตรเจ็ดโตนะครับ ร่องคือกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวตามนะครับ
ตัวตาม
ตัวตาม นะครับหรือว่าตัวดีนะครับตัวตามในสูตรเจ็ดโตนะครับ
อ่า แล้วตัวเด่น
ตัวเด่นคือแปดทั้งสองนะครับเด่น
ครับ โอเค สรุปแล้วก็มีอยู่ประมาณสัก
แต่เล่นหลักหน่วยคือแปดกับสามนะครับ
ครับ
ที่เอาภายในเจ็ดโตมาใส่ก็ได้ มีสองมีห้ามีแปดนะครับ ดึงศูนย์ข้างล่างตัวร่องมาใส่นะครับ
เอาศูนย์ตัวรองมาใส่ตัวเด่นคือ
ใส่ใส่ท้ายก็ได้ใส่
ถ้า
ใส่หน้าก็ได้ใส่บนใส่ข้างเออใส่หน้าใส่หลังได้
ถ้าไม่เอาง่ายๆคือแปดศูนย์
ศูนย์แปดแปดศูนย์นั่นน่ะ
แค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชม
แปดห้าห้าแปดนี่นะครับห้าสองสองห้านะครับเลขก็มีแค่สามโตนะครับอยู่นี่มีสองมีห้ามีแปดนะครับแต่ผมดึงตัวร่อง
ครับ อ่า
ดึงตัวร่องภายในสูตรเจ็ดตัวนี้นะครับมาใส่ มาใส่ไว้ในกลุ่มสามตัวนี่กลายเป็นสี่ตัวนะครับเพราะตัวนี้อาจจะบ่ชัดนะครับตัวนี้ ผมเลยมาเขียนศูนย์ใส่นี่อีกนะครับ
ก็เลยจับวินได้พลิก
อืม จับวิ่นได้เล่นได้ครับภายในนี้ มีสองมีห้ามีแปดแล้วเอาศูนย์ตัวร่องขึ้นมาใส่เป็นตัวหนึ่งนะครับเป็นสี่ตัวนะครับ ดูแล้วมันสิเป็นเลขห้าตัวเพราะว่าขาศูนย์ออกเป็นตัวหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าศูนย์
แปดสองห้าห้าสองแปดชอบส่วนตัวค่ะลุงใจได้ครับมีโอกาสเหมือนกัน
อ่า อ่า
แต่ให้เด่นๆคือติดแปดไว้แล้วกัน
ได้ เด่นแปดครับเพราะเด่นแปดทั้งสองสูตร
อ่า
ตัวนี้ก็เด่นแปดนะครับ แปดนี่เป็นเด่น ครับตัวนี้
สองสามแปดสองแปดสามก็ได้
ได้ได้
ครับแล้วแต่ชอบ
สองห้าแปดแปดห้าสองสองห้าได้หมดนะครับเพราะมันเป็นตัวดีตัวเด่นตัวรอง
อาจารย์เขียนมือคนนี้อ่า เดี๋ยวดูเผินๆก่อน สามตัว โต๊ด
ให้ซื้อสลับกันเอาเนาะ แล้วเลขล่างนี่บนเนาะ
บนอย่างเดียว
บนนะครับ
อืม
ตัวนี้ล่าง
จับเน้นๆนะท่านผู้ชมนะ อ่า เพื่อแปดศูนย์หน่อยมั้ง
อ่ะเอาศูนย์แปดข้างบนเนาะ
อ่า
สองตัว ศูนย์แปด แล้วก็ แปดสามนี่แหละ อ่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ห้าแปด
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เขียนก่อน อ่ะเดี๋ยววางเลยอาจารย์เดี๋ยวผมวางไว้ จับมาให้แล้วมีแค่นี้โมเมนต์นี้
แค่นี้นะครับภายในสูตรจุดตัว
อ่ะเดี๋ยวเรียกออกกำลังกายข้างล่างหน่อย เขียนอ่าเขียนห่างๆกันมานี้ใต้เข้ามาอ่าจะได้อธิบายทีเดียวนะครับ
วิ่งว่ะ
ท่านผู้ชมครับรอสักครู่นะครับใจเย็นๆครับ สองสามร้อยท่านผู้โชคดีที่ได้ดูคลิปนี้ท่านจะไม่พลาดการรับชมนะ
อ่า แปดเริ่ม
โชคดีโชคดีครับ
อ่าเป็นแปดเนาะ ตัวนี้ขาดตัวก็ได้อ่ะเขียนบ่งามอ่ะ
เขียนตัวเดียวโดดๆอ่ะเดี๋ยววางเลยเดี๋ยวอธิบายเลย เอาตัว ชัดไหมท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวนั้นวางกันเนี่ยอ่ะลุงดูผ่านนี้แล้วพูดเลย อ่า
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ
ครับ
คือ มื้อนี้ก็มาเน้นนะครับเพราะให้ไปงวดที่แล้วก็ยังบ่ทันได้เอาตัวเลขนะครับ
ครับ
บ่ได้เน้นตัวเลขนะครับ ก็ให้ สามศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดสามนะครับ เลขบนก็มีศูนย์แปดแปดสาม
เลขบนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
อืม
อืม ดูบนก่อน เห็นไหมครับชัดไหม ถ้าใครชัดพิมพ์พิมพ์ให้เพื่อนด้วยถ้าบางท่าน เขาดูไม่ทันก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าเห็นอะไร บนก่อนนะครับสำหรับตัวบนก่อนสามตัวบนสามตัวท้ายฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง หรือว่าสองตัวบนรางวัลที่หนึ่งนะครับ นะชัดไหมครับ อ่ะ ล่างเนาะ
ล่างก็มีสองห้า
ครับ
นะครับห้าแปด
ครับ ชัดไหม ชัดเนาะอ่า ล่างนะสำหรับล่างนะเลขท้าย สองตัวท้าย ฉลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขล่างเลขล่าง เลขล่าง
หาไว้ซะคนละใบสองใบ นะครับ อ่าก้าวไป
ชุดลูกวิ่งนะวิ่ง
ครับ
มีห้ามีแปดมีศูนย์มีสอง
ครับ ครับ นี่คือเลขออกกำลังกายสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย
ครับ
ท่านจะเอาไปออกกำลังกายที่ไหนท่านก็ลองดูครับเลขออกกำลังกายลุงใจมี
ห้ามีแปดมีศูนย์มีสอง
มีห้ามีแปด มีศูนย์มีสองครับ มั่นใจขนาดไหน